When I saw your face, everything.
Oh my god.
อันยองค่ะทุกคนกลับพบกับยูนาบีกันอีกแล้วหืมกล้าพูด แอรีเองค่ะทุกคน คือจะบอกว่าทางเราเนี่ยเพิ่งดูซีรีส์ 알고있지만 จบไปนะคะ หรือว่า Nevertheless นั่นเอง คือตอนที่ซีรีส์เรื่องนี้เขามาเนี่ยกึนอูมาไทยพอดี แอรีก็เลยแบบหยุดดูไป นี่เพิ่งได้มีโอกาสมาวนดูอีกรอบคือเปียกปอนกันไปหมดค่ะกับทีมผีเสื้อ บางทีฉันอยากจะบีบคอนางนาบีมากๆ คือแบบยึกยักอยู่ได้ ไม่เอาใจโอนก็ส่งมานี่ได้ไหม จริงจังอะไรขนาดนี้ ก็นั่นแหละค่ะ ซีรีส์จบแล้วแต่ว่าคนยังไม่จบนะคะ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยแอลลี่ก็เลยจะมาเปลี่ยนลุคนะคะทำสีผมเองที่บ้านตามยูนาบีนะคะ หรือว่าอันโซฮีนั่นเองเผื่อจะมีคนมาชวนเราไปดูผีเสื้อในห้องบ้าง ทางนี้นะคะก็ไปตัดทรง wolf cut ตามยูนาบีมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เห็นไหมมันจะเป็นชั้นๆ นี่ก็มาหมดแล้วยกเว้นสีผมค่ะ จากในเรื่องนะคะคือนาบีเนี่ยเขาทำผมสีโทน Ash นะคะ แต่ว่าจะว่าไปแล้วนั้นเนี่ยสีโทน Ash ก็เป็นอะไรที่ทำยากค่ะทุกคน แล้วก็เวลาไปทำที่ร้านเนี่ยก็คือมีความหลายพันบาทอยู่ แล้วนางก็ fade ไวเวอร์หลุดไวเก่งมากเปลืองตังค์สุดๆ ในความที่ต้องการที่จะเป็นยูนาบีให้ได้นั้นยังไงก็ต้องหาทำให้ได้ สุดท้ายนะคะก็ได้เป็นน้องคนนี้มาค่ะ ใหม่ล่าสุด L'Oreal Paris Excellence Ash Supreme นะคะ ปรับสูตรใหม่กล่องใหม่น่าใช้เวอร์นะคะ มีมาทั้งหมดถึง เจ็ด เฉดสีโทน Ash ให้ทุกคนได้เลือกกันเลยค่ะ แล้วพูดเลยว่าเขาเป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับการทำสีผมโทน Ash มากที่สุดนะคะ สามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ ไม่ต้องพึ่งร้านเลย แล้วก็กล่องนี้นะคะน่ารักมากค่ะทุกคน แอรีซื้อมาแค่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเอง คือราคาดีมาก แล้วก็เลือกเป็นสีโทนใหม่เฉดใหม่มาด้วยนะคะ ก็คือสีเบอร์ เจ็ดจุดเจ็ดสาม นะคะ สี Champagne Ash นั่นเอง หรือว่าสีที่มีชื่อว่าสี Ash Blonde นะคะ ประกายเขียวเหลือบทอง เป็นสีที่ใกล้เคียงกับสีผมของนาบีมากที่สุด คือเราทำการบ้านมาแล้วจริงๆค่ะทุกคนต้องเป็นสีนี้นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะแอลลี่ก็มีทำสีผมโทน Ash ไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะ ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามดูรีวิวนะคะ ก็จะเห็นว่าก็ใช้เป็นยี่ห้อนี้แหละค่ะ แต่ว่าเป็นรุ่นเก่าเนาะ แต่ว่าที่เลือกยี่ห้อนี้เหมือนเดิมก็เพราะว่ารู้สึกว่าเออ มันแบบไม่ต้องห่วงอะคือสีผมเขาแบบชัดติดทนจริงอะไรจริง คือพอเราเจออะไรที่เป็น safe zone แล้วเราก็ขี้เกียจจะไปเสี่ยงกับยี่ห้ออื่นนะคะทุกคน มันก็โอเคแล้วอันนี้ แต่ก่อนที่ทุกคนจะตามแอริไปเปลี่ยนสีผมกันนะคะ แอริอยากให้ทุกคนเนี่ยไปลองเปลี่ยนสีผมทิปกันดูก่อนค่ะ เป็นการเปลี่ยนสีผมออนไลน์ผ่านหน้าเว็บนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้น เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละคนมีพื้นสีผมที่ไม่เหมือนกันนะคะ การไปลองสีผมออนไลน์ผ่านหน้าเว็บนะคะ อันนี้เนี่ยมันทำให้เราเห็นภาพอะไรชัดเจนขึ้น แล้วก็ทำให้เราแบบเลือกสีออกมาแล้วมันไม่โป๊ะนะทุกคน มันดีกว่า แม่นยำกว่าการที่เราจะเอาผมเราไปเทียบกับหน้ากล่องว่าเราจะได้สีอะไรอะไรอย่างเงี้ย อืม ไม่อยากให้โป๊ะกันก็ไปลองดูกันได้ แอลิทิ้งช่องทางไปให้นะคะ นี่สแกนไปได้เลยหรือว่าจะไปกดในลิงก์ที่ description box ก็ได้ที่เราใส่ไว้ให้แล้วสำคัญมากๆนะคะ จริงๆทุกคน ไปลองเปลี่ยนสีผมทิพย์กันก่อน ตัวนี้นะคะ L'Oreal Paris Excellence Ash Supreme เนี่ยเขาเป็นเนื้อครีมนะคะ ข้อดีของผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมเนื้อครีมเนี่ยก็คือว่าสีที่ได้ออกมาเนี่ยมันจะสวยสม่ำเสมอมากๆค่ะทุกคน แล้วก็ติดทนมากกว่าแบบอื่นๆด้วย ซึ่งถ้าเกิดว่าใครมองว่าเฮ้ยมันมันทำยากนู่นนี่นั่นแบบโฟมทำง่ายกว่าตั้งเยอะ ไม่จริงค่ะทุกคน ความยากง่ายเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่าเขาให้อุปกรณ์มาครบครันมาก ไม่ต้องมาผสมใส่ถ้วยให้เลอะเทอะนะคะ ไม่หกไม่ไหลแน่นอนค่ะตัวนี้ตัว Ash Supreme รุ่นนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือเป็นสูตรใหม่ที่มี Anti Blast Purple Technology นะคะ ที่จะช่วยทำให้สีผมเนี่ยออกมาสวยสดอิ่มชัดนะคะ แม้กระทั่งสีผมสีเข้มแบบคนไทยเรานั่นเอง รุ่นนี้เนี่ยแอริกะชอบมากเพราะว่าเนื้อผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยเป็นสีม่วงค่ะทุกคน มันว้าวซ่ามาก ก็คือเขาเนี่ยมีการอิงมาจากทฤษฎีของคู่สีตรงข้ามนะคะ แล้วก็คู่สีตรงข้ามเนี่ยของสีเหลืองก็คือสีม่วงนั่นเอง ฉะนั้นไอตัวเม็ดสีม่วงนะคะในแชมพูนะคะ แล้วก็มาสของรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยปกป้องประกายหม่นในผมของเราเอาไว้ค่ะ ทำให้ผมของเราเนี่ยไม่ fade ง่ายนะคะ ไม่กลายเป็นสีเหลืองซีดหรือว่าเป็นสีสนิมนั่นเอง แล้วก็ยังช่วย boost สี Ash นะคะ ให้สวยสดขึ้นมาทันที พร้อมล็อกสีผมของเรานะคะ ให้ติดแน่นทนนานอยู่กับเราไปนานๆด้วยค่ะ เหมือนเวลาที่เราไปทำผมสี Ash หรือว่าสีพาสเทลที่ร้านนะคะ แล้วเราก็ชอบไปถามพี่ช่างว่า
พี่คะผมสีนี้มันจะลอกเร็วไหมคะ มันจะหลุดไหมมันจะต้องอะไรยังไงดี พี่ช่างเขาจะบอกว่าน้องต้องไปหาซื้อแชมพูม่วงมาสระผมนะ ผมมันจะได้แบบไม่เหลืองเร็ว
หลักการเดียวกันเลยค่ะ แต่ว่ามันจึ้งตรงที่ว่า L'Oreal Paris Excellence Ash Supreme ตัวนี้เนี่ยเขามีทั้งแชมพูม่วง แมสม่วงใส่มาให้แล้วอยู่ในกล่องนี้พร้อมเสร็จสรรพเลยค่ะทุกคน ทั้ง boost สีล็อกสีบำรุงครบจบผมไม่เสียสุดปังไปเลยค่ะคุณแม่ เริ่มจากผสม Coloring Cream ลงในขวด Developer เขย่าน้ำยาให้เข้ากันค่ะ หลังจากส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว ให้เปลี่ยนจุกที่ปลายขวดนะคะ โดยเปลี่ยนเป็นหัวแปรงปลายหวีค่ะ จากนั้นแบ่งผมเป็นช่อๆนะคะ ป้ายน้ำยาลงบนผมเว้นโคนไว้ก่อนค่ะ ทำให้ทั่วศีรษะนะคะ จากนั้นทิ้งไว้ สามสิบ นาที แล้วค่อยลงที่โคนผมและทิ้งไว้อีก ห้า นาทีค่ะ เมื่อถึงเวลาก็ล้างผมกันค่ะ ชโลมน้ำลงบนผมเล็กน้อย และสระด้วย Professional พี เอช Purple Shampoo หรือว่าแชมพูม่วงที่ให้มาในกล่องนะคะ ตัวแชมพูตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยปรับสมดุลแล้วก็ทำให้สีผมชัดติดทนนานค่ะ หลังจากนั้นก็ล้างผมและบำรุงผมด้วย Color Boost Purple Mask ค่ะ หรือว่า Mask ม่วง เจ้า Mask ม่วงตัวนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าเนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยก็เป็นสีม่วงเลยนะคะ แล้วเม็ดสีม่วงเนี่ยแหละค่ะ เขาจะช่วยเข้าไปบูสต์สีแอชให้สดชัดขึ้นทันที ทำให้ผมของเรานุ่มสวยนะคะ เงางามไม่แห้งเสียด้วยค่ะ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องใช้ให้หมดในทีเดียวนะคะ สามารถเก็บไว้ใช้ได้อีกหลายครั้งค่ะ
When I saw your face, everything was melting down. Oh, is it love?
อันยองกับพบกับนาบีกันอีกครั้งนะคะ คราวนี้เป็นนาบีจริงๆแล้วนะ ใครเรียกแอริกาคือโกรธแล้วนะ เพราะว่าทั้งทรงผมสีผมคือปังมากนะคะทุกคน เดี๋ยวจะทิ้งรูป before after แล้วก็ after one week ของสีผมไว้ให้ดูด้วยในท้ายคลิปนะคะ อย่าลืมตามไปดูกันนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะแปลงร่างนะคะ เป็นยูนาบีบ้างแบบแอริกานะคะ ก็ไปหาซื้อมาลองทำกันได้นะคะ ก็ตัวนี้นะ L'Oreal Paris Excellence Ash Supreme ตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกราคาเบามากๆ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีขายนะคะที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ ห้างสรรพสินค้าค่ะ แล้วก็ร้าน beauty ต่างๆ หรือว่าออนไลน์ Official Store ของ L'Oreal ก็มีเหมือนกัน แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ในคอลเลคชันของ L'Oreal Paris นะคะ Excellence เนี่ยเขาก็ยังมีเฉดสีอื่นๆนะคะ เช่นสีโทนสีน้ำตาล โทนสีน้ำตาลทอง โทนสีน้ำตาลแดงนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูในเว็บได้ เราไปดูเฉดสีได้ว่าเออ มันเป็นยังไง ก็คือเป็นสูตรใหม่เหมือนกันหมดสวยกรุบ สีผมก็คือปังเหมือนกันหมดนะคะ ก็ไปลองเลือกดูนะคะ แล้วก็ลองหาทำกันดูนะคะ เหมือนแอรีที่ชอบหาทำไปเรื่อย ถือว่าวันนี้ทำถึงมาก ได้เป็นยูนาบีสมใจ ขาดก็แค่แจออนอย่างเดียวเท่านั้น ซงคังอยู่ไหนคะทุกคน มีซงคังขายไหมในออนไลน์ หรือยังไงก็แล้วแต่ วันนี้นะคะ แอรีก็ขอตัว ไม่ใช่ นาบีก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้นาบีด้วยนะคะ <laughs> กล้าพูด แล้วไปเจอกันใหม่กับคลิปหน้า บ๊ายบาย